การ
คุณนี่ยังมาเอามาน่ะ
เคซี่
เครซี่เอฟ
อืม
ซี เคซี่หรือก็
อืม
อันน้องเอ็มเดอร์
คนเหมามาให้ด้วยได้ไหมเอ้ย
โอ้ เดี๋ยวจะพา
แม่จะบ่อยากลองบ่
ก็อยากลองเดี๋ยวก็เดินไปลองอยู่นี่แหละค่ะ
ลองตำหรือลองกิน
โอ้ยตำมันบ่ถูกสูตรเขาเนาะ
โอ้
สูตรเขามันสูตรแช่เวอร์
แซ่บเวอร์
สูตรเฮามันสูตรโบราณได้คุณลูก
เวอร์วัง เวอร์วังอลังการจ้า มาแล้วจ้า
มาแล้วแก้วตา
จากเมื่อวานนี่เหลือจนห้อยมือนี่
น้องเป้
ค่ะสวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
ของยายนี่ต้อง ของยายนี่ต้องรสเด็ดแซ่บนัว
โอ้
คิดถึงลุงพลมากยายก็เลยมา
เจอยังคะ
เจอแล้วค่ะ ไปขึ้นเขามาด้วยกันแล้วค่ะ
โอ้
คิดถึงจะไปขึ้นเขามาแล้ว
โอ้อลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์ก็ไม่ผ่าน เคซี่เคซี่
คุณน้อง ค่ะ
ตำยั่วยั่วน้ำลายหก
แล้วแม่คะเวลาแม่ยั่วยั่วนั้นแม่ยั่วแบบไหน อันนี้คือยั่วเลยเหรอคะ
อืม
คุณแม่คะคุณแม่ยั่วแล้วใช่ไหมคะนี่น่ะ
ค่ะยั่วแล้วค่ะ
หญิงแม่คอยนะป้าตีเคซี่หลบไปเมื่อเจอคุณหญิงแม่พี่เป้ยั่วนะจ๊ะ
หญิงแม่
อือตี ปวดโพบกม่วงบกแตง นี่นะคะผ้าผ้าก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง
อ่ะจะถือ เดี๋ยวค่อยจะยั่วให้เบิ่ง หันหน้ามา
มา นี่นะคะ ยั่วจ้ะแม่วันนี้แม่ลองยั่วยั่ว
ยั่วค่ะ
ยั่วสายยั่ว เออตั้งแต่ไปกินมะพร้าวน้ำหอมมานี่ยั่ว
คุณลูก
ขา
มะพร้าวน้ำหอมนะกินแล้วก็ผิวดีนะคะ
เหรอ
เออ
โอ้ติ
ผิวพรรณนี่ไม่ต้องไปทาเลยอันครีมกันแดดค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเราดื่มน้ำมะพร้าวน้ำหอม ถ้าอันลูกมันอ่อนๆยิ่งสุดยอดดีเลยค่ะคุณลูก
ซึ่งแบบหวานชื่นใจ
หวานชื่นใจฉ่ำค่ะฉ่ำอุราค่ะ
เนาะคุณแม่ค่ะ
วันนี้มาดามก็จะมาเบิ่ง คุณ อะไรเคซี่อะไรยังไปแต่งหน้าอยู่เลย
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคอยสิหายเลตติ้ง
ตำ บ่อยากให้ใส่ถุงมือนะ อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่มันบ่แซ่บ
ตำใส่ถุง ไม่ต้องใส่ถุงมือ
บ่บ่บ่น้องใส่มาใส่สิหมอซ้ำมันมาก่อนมันหลายเลยดิ แมนซ้ำแบบเอาหมอมาใส่เลยตำยั่วๆไปเลย
อีหยังก่อน
อืมสิเอา
แมนถ้าสั่งคอนเทนต์เลย
น้องเคซี่ค่ะแล้วเวลาน้องเคซี่ยั่วๆนะน้องเคซี่ยั่วๆแบบไหน
หาเจ้าคืองามกระดอกกระเดียงาม
แล้วเรามานี่เลย
เออ สิได้ยั่วน้ำกันแม่นบ่
คัน คันว่าวแล้วจักผู้ใดสั่งไผ่ค่ะ
ฮะ
สั่งบอกว่ายายลองมานี่เลย
นั่งเป็นประธาน
เออนะ
นั่งเป็นประธาน
ค่อยละเป็นตาสั่งได้ลูกสาวค่อยนี่มันได้ผัวกี่คนแล้วเนี่ยฮะ
เอาตามอะไรคะ
ฮะ น้องเป้ตำทุกอย่าง
จ้ะ
จัดไป
ใส่ทุกอย่าง
เอารวมมิตรเลยค่ะคุณลูก
สวัสดีเอฟ ซี วันนี้นะคะยังรอให้เกียรติมานะคะ ลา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 ตาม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 ถ้าไม่แซ่บซื้อคืนค่ะ อืม
บลอปะวะ
มีแม่นบอก
ฮะ
ยายน่ะชอบไข่ใหญ่เด้อ
นั่ง
ฮะ
ชอบไข่ใหญ่ๆไข่
ชอบไข่ใหญ่ ปะ
พริกเสริมห้อยยิ่งชอบค่ะ
ไข่ยังค่ะ
ไข่ยังคะแม่
มีปูด้วยไหมคุณลูก
มีทุกอย่างจะจัดให้ยั่วๆนะคะ
ปูนี่ปีปีอีปีอีปีปูนี่ปีปีอีปีอีปีปูนี่ปีปีอีปีอีปีมาใส่ตำมักระโก ฝากบอก
ข่อยสิบ่ ข่อยสิบ่กินกับข้าวปูนี่ดิ
ฝากบอกไปถึงคุณลูกด้วยนะคะ คุณลูกไพ่แล้วก็ลูกชายค่ะอยู่พุ่นน่ะ
แซ่บๆ ค่ะ
มากินส้มตำอะไร
แม่
ตำยั่วๆ
ตำยั่วตำยั่วยั่ว
เมื่อน่ะ
ที่กระเด็นเข้าตา
ยั่วไหมคะนะพู
โพดพ่อมักโม่มักแตงมันสิแซ่บอยู่บ่
น
มันแสบมาไหนมันก็สาดในไข่ยั่ว
โอ้
ยั่วค่ะยายจำลอง
ย
สาดบ่
ยายจำลอง แม่แม่คุณหญิงแม่เจ้าอย่ายอมแพ้
บ่ยอมแพ้หรอก
<laughs>
โอ้ยเห็ดมาโพดบักโมมักแตง
ยั่วค่ะ
เอาแบบนัวๆไปเลยนะแม่เนาะ
โอ้ฮอนบ่ได้อันนั้นเลย
เสียงนี้ไปใส่อยู่นี่มันมาเด่นใส่ดอกไม้ยับมา เดี๋ยวยั่วค่ะ
เปิดร้านได้อย่าห้ามห้ามเอาอันนั้นเด้อห้ามเปรี้ยวเด้อ
จ้า
ดิฉันไม่ชอบเปรี้ยวค่ะ
จ้า
เพราะเป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว
ดิฉันชอบ ดิฉันเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวดิฉันเป็นคนชอบร้อนไฟแรง
ค่ะ
ยังไม่ต้องไปจุดเลยไฟนี่ลุกก่อน
อย่า อย่าน้ำแห้งคักมันบ่แม่
ถ้าได้ยาน้ำนะโอ้โหสุดยอด
เป็นขี่กระบองตี
เจ้าเจ้าเห็นเจ้าได้อยู่บ่ยาน้ำอ่ะ
ยาน้ำตายังพี่เป่าสร้างอย่าง
โอ้ยประแดกเจ้า ก็ซ้ำแตกคอยนะมาโอ้โหหายแตกแล้วค่ะ
แตกว่าละสู
โอ้แตก
โบนะยาจำลอง
อีหยังคือบ่ใส่อันนั้น
ไม่ต้องซิมก่อน
เอาผงชูรสมาใส่เลย
<laughs>
น้ำตาล
ป้า
มันสิว่าเก่งจะเต้มาโพดแต่เรื่องโอเคบ่
เออโอเคแล้ว
แซ่บป่ะป่ะนี่
แซ่บ
อืม เริ่มสวยแล้ว
อันยังใส่บัดนี่ กุ้ง
ป๊าด
อันนี้ติกุ้งเจ้า
เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ปูมาปูทะเลเด้
บ่มี
ป้า ตำมะฮุงนี่ อันนี้มันต้องใส่บทผู้อันได้ทั้งหอยแข้งหอยอย่างหอย
บอบอสิว่าคนมาอย่างบนทะเลปะนั่น
ยาย ปะทะเขาหน่อยดิยาย
เม้นหอย
บอ
ปะทะหน่อยดิ
คอยแต่งตัวมาสวยค่อยไม่เอาปลาแดกมาใส่กับตัว
หอย หอยข่อยบ่มีหอยว่าซั่นบ่
ดัจจริต
โอ้ยจับมือจักบาทแน่จับมือจักบาท
อ้าวก็ธรรมดาเนาะ
ใส่
แน่
เป็นมาดามนี่
ใส่เส้นบักหุ่งนำเด้อเฮ้ยเด้อ
เป๊ะ
จ้า
ฮะ
หันกล้องมานี่เป็นมาดามนี่ก็ต้องดัดจริตแน่หน่อยนึง
เออ เอ
พูดตรงๆเลย
อแม่นความ
เออพูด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 ดัดจริตให้ดู
พูด ตรงๆเลย
พูดดัดจริตให้ดูหน่อยดิพูดไง
ก็นี่ไงพูดยังไง
ไม่ใช่พูดแบบหวานหวานอะเสียงหวาน
โอ้ยอันคนนี้ไม่หวาน
โอ้วันนี้เต็มแดงเต็มร้านเลย
ค่ะสายอะไร สายอะไร
สายฮาแล้วก็สายโหด
สายโหดสายหาแล้วก็สายโหด
ใช่ ถ้าหวานหวานนะ อีกคนหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนสวยเป็นยังไงบ้างครับไปเที่ยวมา
จวดบ่จวดมื้อนี้สิจวดมื้อใด
โอ้ยสบายค่ะ
สนุกมากใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ย นี่
อือ
โอ้ย
โอ้ยเต็มน้ำลาย
หือ
อันนี้ตำนานาชาติใช่ไหมครับนี่คน
เก็บอาการเก็บอาการเก็บอาการ
ตาม
สวยครับ
ยายเก็บอาการ
สูตรยายจำลองค่ะ
อันนี้สูตรยายจำลองนะครับ
น้ำตาลยังไม่ละลายเลยนะคะเลิศ
น้ำตาลยังไม่ละลาย
โอ้ยค่อยจะเอาไปให้คุณปู่มณีรับประทานด้วย
โอ้
แกไม่กินเมื่อวานก็ตำให้แล้ว
ไม่กินเดี๋ยวค่อยจะให้กินวันนี้เจ้า
คุณยายป้อนเลย
เลิศเลิศเลิศ
ทำบุญ
คุณยายป้อนเลย
ไม่กินไม่ได้ เจ้าบอกกินแสดงว่าเจ้าบอกให้เกียรติยายจำลอง
ใช่ใช่จัดไป
เออ
ค่อยมี
เลยค่ะยาย
การพูดนะ
มีวาทศิลป์ในการพูดอยู่
ทำท่ายั่วๆทำท่ายั่วๆ
นั่น นี่โอ้โห้
เอ ย
ตัวแม่ทั้งนั้นเลย
ตัวแม่นะ
ตัวแม่มาเอง
ตัวแม่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ยายทำใหม่ดิยายทำ
สอง
ไหนยายยาย
ใหม่ ยายโอ๊
เอา เออ
ย
อันผีปอบจ้ะตัว
เอาอีกรอบเนี้ยเอาอีกรอบเลยโอ้ย
โอ๊ยไม่เยอะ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 
เฮียเฮียเฮีย
เยอะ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 
เอ๊ะ
ใจเย็นใจเย็น
หลายคนมาก
น้องนัท
จ้ะ
โอ้โห
ต้องจานมา
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน
จานให้ยายจำลอง
ตะลึงตะลึงตะลึง
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จ
ชิมเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวคอยชิมให้
เดี๋ยวจะแต่งอีก
คุณจะสวยไปไหนเนี่ย
เบิ่ง
แม่แม่แม่
ไปลำค่ะ
สวยไปลำ
แม่ไหนนะชิแม่หันมา
โอ้สวยไปลำ
มาสวยไปละ
เนื่องใน
อืม
ครบหมื่น sub ค่ะ
โอ้ครบหมื่น sub โอ้แสดง
เข้าที่ เข้าที่ sub ที่หมื่นสองนะตอนนี้หมื่นห้าพัน
อืม
sub
ครับโอ้แต่ละคนสวย
ครับขอบพระคุณเอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับ
สวยเลิศเลอบักโมบักเตงแม่ สุดยอด
โอ้
เลิศไหม
ย
ค่ะ สุดยอดค่ะแม่ฮานะค่ะ
ฝากด้วยนะคะฝากผ้าด้วยนะคะนะคะราดแบรนด์นะคะ ฝากทุกท่านฝากเองฝาก
เสื้อสวยนะหนูนะเอฟ ซี ซื้อให้
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ดี
เขารู้จักทั่วประเทศแล้ว
อร่อยไหมคะหญิงแม่วันนี้หญิงแม่ให้เกียรติมานะคะร้านตำยั่วๆนะคะ
ซื้อเลยเหรอทั้งชุดโอ้ทำไมดีจัง
เลิศมากเลยค่ะ
สุดยอดค่
เสียไปสู้
คนอื่นแซ่บคือของข่อยอยู่บ่
ะ
แซ่บจะไปใส่กินติเอาเอาไปใส่กินเอาไปแล้วไหมคะเอาไปเลยค่ะ
เน้นขนาดเอาไปให้ผู้ชายกิน
เอาไปผู้ใจเชิญค่ะ
นะคะพูดอ่ะหูแม่ไล่เฮาเลยได้บัดนี้
เป็นจังสั้น
เนาะไล่ไปให้ผู้ชายกินเพิ่นว่านะคะ
เป็นผู้เลิศเลอ
ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา